มันมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถนนขาวจั๊วะเลย มาแล้วค่ะ มาแล้ว ความหนาวมาเยือนแล้วนะคะ หิมะเริ่มลงแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ ไปยืนรอรถเมล์นะคะ นี่นะคะ ปีนี้คงหนาวน่าดูเลยนะคะ ปีนี้ เริ่มลงแล้วนะคะ หิมะปีนี้ วันแรกนะคะที่ หิมะลงนะคะ ก็ อากาศอยู่ที่ ศูนย์องศานะคะวันนี้ คิดถึงเมืองไทยมากเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสไปนี่ ไปหมู่บ้านกกอกเลยดีไหม อยากไปเยี่ยมค่ะ อยากไปเที่ยวหมู่บ้านกกอกนะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้กับ YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสำหรับ มิตรภาพทางโลกโซเชียลนะคะ ซึ่ง ดูแล้วอบอุ่นนะคะ อบอุ่น ก็ขอให้ทุกคนนั้น รักและสามัคคีกันนะคะ เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ อย่า ตำหนิติเตียนกันนะคะ อยากจะบอกว่าหนาวมากค่ะ หนาวมากๆนะคะ โอ้ย หิมะตกเข้าไปข้างในเสื้อ โอ้ยตายแล้ว ทนไปอีกสัก ห้าหกเดือนนะคะ ทนความหนาว ค่ะ โอ้ยลมแรงมาก ลมแรงมากเลยนะคะ รถเมล์กำลังจะมาแล้วนะคะ โอ้ย กว่ารถเมล์จะมานี่หนาว โอ้ยแม่เจ้าเห็นไหมคะลม ลม ลมแรงมากค่ะ มือนี่ชาไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ถ้าไม่มีลมก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่นี่ลมมันแรงนะคะ ลม ลม ค่ะ เนี่ย หิมะก็ตกนะคะ แต่ว่ามัน มันตกไม่แรงนะคะ วันนี้ หิมะตกไม่แรง ก็ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่าหรือพี่ๆ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาก็ สามารถคอมเมนต์ติชมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ